สวัสดียามเช้านะคะ มาวันนี้เรามาพบกันกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ เนาะ ก็ อยู่กันที่ช่อง หวยฮานอยกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเพิ่มแสงนิดนึงเนาะ อ่ะ ก็รู้ผลกันแล้วเนาะเมื่อวานนะคะ อ่ะ ยินดีด้วยนะคะกับเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งของเรานะคะ เข้าวินกันทั้งหมดสามหน่อยนะคะ เมื่อวานแอดลืมเขียน <laughs> คำว่าวิ่งเด่นให้นะคะก็ขออภัยนะคะ อ่ะ เนาะ เลขวงในนะคะที่แอดส่งให้กับเพื่อนๆในคอมเมนต์ ก็ เข้านะคะ ปังๆกันเลยนะ เนาะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ไปติดตามในคอมเมนต์กันหรือเปล่านะ ในคอมเมนต์เราก็เข้านะคะ และในสูตรนี้ของเราก็เข้านะคะ ไอ้ส่วนคอมเมนต์วงในนี่เป็นเลขเด็ดนะคะแอดไปเจาะกันในกลุ่มเนาะ แอดได้ไปทำเป็นสมาชิกกับเขาไว้นะคะ มันก็ต้องเสียค่าสมาชิกเข้าไปดูนะคะกับเลขวงใน เนาะ แอดก็เลยเอา มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แอดก็ไปเสียสมาชิกกับเขาไว้นะ เพื่อที่จะเข้าไปดูในเลขวงในของเขาเนาะของฮานอยนะคะ แอดจะไม่บอกนะคะว่าไปเข้าที่ไหนเนาะ ให้เพื่อนๆมารับชมกับแอดดีกว่า เพราะว่ากว่าจะเข้าได้ก็ยากเหมือนกันนะคะ ใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะ ที่จะเข้าไปได้นะคะ อ่ะเพื่อนๆท่านใดอยากจะได้เลขวงในเหมือนกันกับที่แอดได้ ก็ให้มาช่วยกับแอดนะคะส่งเงินสนับสนุนมาช่วยกับแอดแอดจะได้เข้าไปเอาเลขวงในออกมาให้กับเพื่อนๆนะคะ เนาะ เพราะว่าของแบบนี้มันไม่ได้มาฟรีๆนะมันต้องใช้เงินแลกนะคะ อ่ะเพื่อนๆอยากได้ก็ ร่วมสนับสนุนกับแอดมานะคะ แอดก็จะได้เอาเงินส่วนนี้ไปเข้าไปดูนะคะ อ่ะ เรามาดูของเรากันดีกว่านะคะ เนาะ <laughs> ของเรานะคะในวันนี้นะพิเศษนะคะแอดไม่ได้เขียนเด่นรองให้กับเพื่อนๆก็ขออภัยนะ แต่ว่ามันเข้านะคะ ในชุดพิเศษนะคะเจ็ดกับแปดนะคะแอดให้ที่เจ็ดนะคะ อ่ะ เข้ากันไปนะคะ เนาะ ในชุดนี้นะคะ เราได้กันไปนะคะกับ ชุดวิ่งนะคะ มาดูชุดคู่นะคะ เจ็ดสามนะคะ แอดเหมือนเขาแกล้งแอดไงไม่รู้นะคะเพื่อนๆ แอดเลือกเจ็ดสี่นะคะมาเข้าเจ็ดสาม เป็นในชุดที่เราไม่ได้เลือกกันด้วยนะคะเนี่ย เนาะ เหมือนกลั่นแกล้งแอดยังไงไม่รู้นะ <laughs> เนาะ มันเฉียดบิดกันไปนะคะเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสามเนาะ อ่ะมาดูชุดล่างนะคะอ่ะออกกันที่ เจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งเก้านะคะพิเศษเนาะแอดเขียนตัวย่อนะคะ อ่ะนะคะ เข้ากันที่เจ็ดสามเรามีนะแต่เราไม่ได้เลือกส่วนหนึ่งเก้านะคะเข้าเต็มๆอ่ะอยู่ในสูตรในโซนที่เราเลือกสีกันไว้เรียบร้อยนะคะ เมื่อวานแอดเลือกกันไปนะหนึ่งเก้านะคะเราเข้ากันในชุดหนึ่งเก้านะคะ เจ็ดสามเราก็เข้าแต่เข้าแบบไม่ได้เต็มๆนะเพราะเราไม่ได้เลือกกันไว้นะ เราเลือกกันในชุดนี้กันไว้นะคะ เนาะหนึ่งเก้าเต็มๆนะ อ่ะมาดูในปกตินะคะ หกแปด หนึ่งนะคะ เจ็ดหกนะคะ อ่ะ อันนี้ แอดได้เลือกไว้ให้เพื่อนๆที่เจ็ดห้านะคะ เจ็ดหกแอดไม่ได้เลือกอีกแล้วนะโอ้ขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆใครจะเป็นทราบว่ามันจะกลับมาตัวเดิมของเมื่อวานเนาะ เนาะแอดก็ เครียดนิดนึงนะคะ เครียดแอบเครียดนิดๆนะเนาะ เครียดแบบ อ่าเนาะ มันก็มีอาการแบบ เอ้ยนะคะว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะ ทั้ง พิเศษและปกติเลยนะคะแอดอุตส่าห์ดักไว้เรียบร้อย ดักไว้อย่างดีนะคะคือเจ็ดห้ากับเจ็ดสี่มันไปออกเฉียด กับที่เราเลือกไว้จริงๆเลยนะคะเนี่ย นะก็ไม่ว่ากันนะคะ อ่ะมาดู วี ไอ พี นะคะ อ่ะลืมพูดไปวิ่งนะคะ แอดเลือกที่เจ็ดกับเก้านะคะ เข้าในชุดเจ็ดนะคะ และมาเข้าในชุดแปดแต่เราไม่ได้เลือกไว้เนาะ เก้าเราหลุดไปนะคะเนาะ อ่ะ วี ไอ พี นะคะห้า สอง เจ็ด สี่ เก้าอันนี้เราเข้าวิ่งเต็มๆนะคะ อ่ะ เข้าวิ่งกันไปทั้งหมดสามหน่อยเนาะ เข้า เข้านะคะ เข้า และ เข้านะคะ เข้ากันทั้งหมดสามหน่อย นะคะ มาดูในชุดคู่นะคะ ไม่มี เจ็ดสองไม่มีนะคะ เนาะมาเฉียดกันอยู่ตรงนี้นะคะคือเจ็ดสาม เจ็ดสองเนาะ ส่วนสี่เก้าไม่มานะคะเนาะอย่างที่เราคิด อ่ะเราก็ผิดกันไปในชุดนี้ ก็คือหนึ่งหน่อยนะคะ มาดูกันต่อในวันที่สิบหก อ่ะวันนี้เพื่อนๆคงจะได้ไปรับชมหวยไทยกันนะ คงจะไม่มีใครมาดูฮานอยกันนะคะเนี่ย <laughs> เนาะวันนี้วัน หวยหวยไทยนะคะก็ อาจจะเหนียวแน่นกันนะคะ อาจไปรับชมหวยไทยกันอยู่เนาะ ก็อย่าลืมมารับชมฮานอยกันนะคะในตอนเย็นนะ ลุ้นหวยไทยเสร็จ มาต่อที่ฮานอยกันนะ <laughs> อ่านะคะ อ่า นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาดูกันในชุดสิบสองชุดกันนะ อ่ะสิบสองชุดในวันนี้นะคะที่เราจะคำนวณกัน จะได้กันอยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ชุดแรกเลยนะคะวันนี้นะ หกสามนะคะ หกสี่ หกห้า และหกหกนะคะ ชุดเจ็ดนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และเจ็ดหก แอดคิดว่ามันคงจะไม่มากันอีกนะคะเจ็ดหก <laughs> ถ้ามาอีกก็จะเป็น อะไรที่แบบ เนาะ เมื่อวานแอดก็ ข้องใจอยู่นะว่ามันจะมาตัวเดิมไหมนะคะถ้ามาตัวเดิมนี่เราก็ยุ่งเลยนะคะ เนาะอ่ะมางวดต่อมานะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า อ่ะและแปดหกนะคะ อ่ะ ไม่ติดอย่างที่เราคิดเลยนะ นะ เลขไม่ใกล้เคียงที่เราเท่าไหร่แต่ใกล้เคียงอยู่นะคะ อ่ะ วันนี้เราจะมา ดูชุดเพิ่มกันก่อนนะคะ แอดขอเพิ่มกันที่ เก้าสอง เก้าศูนย์ อ่ะเก้าหนึ่งนะคะ แอดกลัวใจนะ <laughs> กลัวใจนะ อ่ะ อีกต่อหนึ่งนะคะ แอดขออีกหนึ่งตัวนะคะ ห้าศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง และ สองแปดนะคะ อ่ะ แอดคิดว่า มันน่าจะมานะ นะคะ มันน่าจะมาในชุดนี้นะ มีสิทธิ์ความเป็นไปได้เนี่ยนะคะ นิดนิดหนึ่งนิดนิดนะ ไม่แน่ใจว่าจะติดเบิ้ลไหมนะวันนี้นะ กลัวใจมันจะมีเบิ้ลเบิ้ลนะคะ อ่ะ เราขอเบิ้ลเบิ้ลกันที่ หนึ่งหนึ่งกันไว้เนาะ อ่ะ เบิ้ลเบิ้ลกันไปนะคะ อ่ะ และอีกหนึ่งตัวนะคะ ไอ้เบิ้ลเบิ้ลเนี่ย แอดกลัวใจอยู่นิดนึงนะคะ ไม่รู้จะนั่นไหม เรา ค่อยมานั่นกันนะ อ่ะ อ่ะ อ่ะนะคะ นี่จะเป็นในชุดวันนี้นะ มา เดี๋ยวเรามาดูชุดวิ่งกันนะคะ จะวิ่งกันที่ตัวไหนนะ พิเศษนะคะ แอดขอวิ่งกันอยู่ที่ อืม สาม สี่ อ่า แอดคิดว่าน่าจะติดกันอยู่ที่สาม สี่ ห้านะคะ เนาะ ของ ชุดนี้นะคะ นะ อ่ะ มาดูปกตินะคะ หก เจ็ด แปด นะคะ ส่วน วี ไอ พี เจ็ด แปด เก้า นะ อ่ะ วันนี้เราจะใช้ตัวสีเหลืองกันนะคะ เนาะ อ่า มา ชุดแรกนะคะ ชุดวิ่งนะ แอดขอเลือกกันที่ สี่กับห้านะคะ นะ ส่วนปกติ แอดขอเลือกกันที่ เจ็ดนะคะ กับหกนะคะ อ่ะเจ็ดกับหก ส่วน วี ไอ พี นะคะแอดขอเลือกกันอยู่ที่ เจ็ดกับเก้านะคะ อ่ะ เราจะมาดูกันว่าตัวไหนจะเป็นตัวเด่นเนาะ เด่นสี่รองห้านะคะ เด่นหก รองเจ็ดนะคะ ส่วน เด่นเก้า รองเจ็ดนะคะ อ่ะเมื่อวานแอดลืมเขียนไปนิดนึงเนาะขออภัยนะคะ มาชุดคู่กันเลยนะวันนี้นะ แอดเลือกกันอยู่ที่ อ่ะ <laughs> จะมาตัวเดิมอีกไหมเนี่ย เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดห้านะคะ อืม แอดลืมไปหนึ่งตัวเนาะ อ่ะลืมไปหนึ่งตัว อ่ะขอตัวนี้หนึ่งตัวนะคะคือเก้าสามนะคะ เก้าสาม สองแปด อ่ะกี่ตัวละสองแปดนะคะ หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชุด เจ็ดหก เพื่อนๆอยากกันไหม <laughs> คิดว่าไม่น่าจะมาแล้วนะคะอ่ะมาตรงนี้กันเลย มีความเป็นไปได้นะคะที่จะมาตัวนี้นะ เนี่ยเก้าศูนย์นะ แอดกลัวใจมันจะมาอยู่นะคะที่ศูนย์เนาะ เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ และ เก้าเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ อีกหนึ่งตัวขอที่ อืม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  ระหว่าง ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้แอดว่าน่าจะมาตัว อ่ะห้าหนึ่งเนาะ อ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้กันเลยนะคะในชุดนี้เนาะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเลขวงในแอดจะลงให้ประมาณเกือบเที่ยงๆนะคะ เพราะว่า ต้องรอให้เขา ออกมาเขียนกันก่อนนะ เนาะแอดก็จะเข้าไปสืบดูอยู่นะคะ อ่ะ รู้สึกว่าเลขวงในเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะเขียนว่า ขัด เน้นๆนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชุดนะ รับ ชม อ่ะจะเป็น เฉพาะเลขวิ่งนะคะเพราะว่าแอดไปเข้ากลุ่มเลขวิ่งกับเขาไว้นะ นะ อ่ะเดี๋ยว นะคะ อ่ะ นี่ก็ไปรับชมกันได้นะ แอดก็จะคอมเมนต์ให้ประมาณ เที่ยงๆนะคะรอรอเขานะ อยู่ที่ว่าเขาจะมาช้ามาเร็วนะคะอ่ะเลขวงในเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปรับชมกันเนาะ อ่ะจะให้เพื่อนๆรับชมในชุดนี้นะ อ่ะนี่นะคะ จะเป็นทั้งหมดแปดชุดนะคะ อ่ะเราจะลาคลิปนี้กันไปนะคะ ใช้เวลานานมากแล้วเพื่อนๆก็รอชมคลิปอยู่ ค่ะขอขอบคุณนะคะ อ่าอย่าลืมสนับสนุนช่องกับแอดด้วยนะ นะ ก็มีโชคมีลาภก็ ช่วยนะคะสนับสนุนมานะคะแอดก็จะสะสมไปเป็นค่าใช้รายเดือนเดือนหน้านะคะ อ่ะเดือนนี้แอดไปจ่ายค่า ไวไฟ ให้แล้วนะคะ กับที่เพื่อนๆได้สนับสนุนช่องมานะคะแอดก็รวบรวมเงินที่เพื่อนให้มาไปจ่ายค่า ไวไฟ แล้ว คราวนี้ก็ต้องรอรอเดือนหน้าที่ต้องจ่ายอีกนะคะ แอดจะมีค่าใช้จ่ายรายรายเดือนก็คือราย ไวไฟ นะคะ และเป็นส่วนต่างก็คือขนมที่เพื่อนๆแบ่งให้แอดกินนะคะ เนาะแอดก็ได้กินตรงนี้ไปด้วยนะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่ ช่วยสนับสนุนกันมานะคะ เนาะก็เหมือนเป็นแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะก็ยังดีนะคะมีเพื่อนๆชอบนะคะ ในตัวแอดแล้วก็ชื่นชมนะคะแล้วก็ ช่วยสนับสนุนให้แอดมาแอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอทุกท่าน เฮงๆรวยๆกันนะคะ ขอขอบคุณค่ะ